อ่าครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ วันนี้ผมมีพระชุดหนึ่งมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ลองดูไปพร้อมกับผมนะครับ พระชุดนี้ผมได้มาจากคุณลุงท่านหนึ่งนะฮะเขาอยู่แถว แถบใกล้ๆนครชัยศรีนะครับ อ่ะคราวนี้ พระชุดนี้นะบางองค์ของคุณของคุณอาเนี่ยผมก็ลองเอาไปให้ที่เขาเรียกกันว่ากลุ่มพ่อค้าพระสากลเขาดูนะฮะแต่ไม่ใช่ชุดนี้นะหมายถึงชุดก่อนหน้านี้เขาก็บอกผิดพิมพ์ ผมขอกล่าวนำอย่างนี้ว่าพี่ๆเพื่อนๆลองเห็นใบใบของคนที่เขาไปตรวจรับรองจากสมาคมไหมเขาจะออกนะว่าเป็นพระสร้างอย่างพิมพ์ซุ้มรัศมีเนี่ยลองไปดูได้เลยนะเขาจะบอกว่าปีสองสร้างสองสี่สามห้า จนถึงสองสี่เจ็ดหก เจ็ดหกก็คือหลวงปู่มรณะเจ็ดแปดนะครับสองสี่สามห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องกราบขออภัย สองสี่สามห้าเป็นปีที่หลวงปู่เนี่ยได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว อ่ะนะครับเนี่ยพอการที่คุณมา ออกบัตรรับรองแล้วคุณทำเอ่อ อายุเนี่ยเหวี่ยงขนาดเนี้ย มันถือว่าเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นทริคแล้วกันนะมันเป็นทริคมันเป็นทริคของเขาที่เขาจะไม่ระบุตัวตนที่แน่นอนของพระและผมถามว่าถ้าเกิดเขาเหวี่ยงแหขนาดเนี้ยแกปมันอยู่ระหว่างสามสิบห้าจนถึงเจ็ดสิบหก ใช่ไหมครับสามสิบห้าจนเจ็ดสิบหกมาสี่สิบปี สี่สิบปีอะถ้าเกิดว่าคุณยึดมาตรฐานของคำว่าสากลอะของมาตรฐานของสมาคมผมไม่ผมไม่ได้หมายถึงสมาคมไหนนะ แต่ผมขอใช้คำว่าสมาคมสมาคมใดสมาคมหนึ่งมีการรับรองบัตรออกมาแบบเนี้ย ผมถามว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนี้มันเป็นจริงเนี่ย ถ้าเกิดผมบอกอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนๆแล้วว่าพระเนี่ยท่านท่านสร้างต่อเนื่องขึ้นมา พอท่านสร้างแจกวัดนั้นแจกวัดนี้แจกวัดโน้นไม่พอท่านก็สร้างแจกไปเรื่อยๆเหมือนที่เราเห็นตามตำราว่าเนี่ยพระหลวงปู่บุญออกวัด ออกวัดเอ่อ แถวละแวกใกล้เคียงไปออกวัดแถวราชบุรีโน่นนี่นั่นบลาบลาบลาเนี่ย แล้วผมถามว่าถ้าเกิดท่านเจอพระยุคปลายของหลวงปู่เนี่ยก็คือช่วงประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าเหมือนที่เขากล่าวอ้างในของสมาคมนั้นๆนะครับ กับพระที่แรกที่เขาบอกว่าสร้างยุคแรกนี่คือสองสี่สามห้า แล้วผมถามว่าห่างกันสี่สิบปีถ้าคุณไปเจอพระแล้วคุณมายึดกันแค่ตำหนิแค่ว่าตำหนิในพิมพ์ เอ่อเนื้อเนื้อต้องสากลแบบนี้ที่ถึงจะเล่นกันเอ่อ เนื้อเนื้อสากลพิมพ์แบบนี้มันมวลสารต้องเป็นแบบนี้แล้วผมถามว่าถ้าเกิดคุณเจอพระที่เก่ากว่า คุณคุณจะไม่รับกันเลยใช่ไหมพอเก่ากว่าปุ๊บเนี่ยพอมันหดแห้งไปตามกะไปตามกาลเวลาเนี่ยปุ๊บเนี่ย คุณคุณจะบอกว่ามันผิดพิมพ์เนี่ย มันคุณถามว่ามัน make sense ไหมผมถามว่าทำไมคุณเล่นสมเด็จวัดระฆังกันอ่ะทำไมคุณเล่นที่ความเก่าเนื้อหนึกนุ่มเนื้อโน่นนี่นั่นพอพระเขาเก่าทำไมคุณเล่นที่ค่าเอ่อแคลไซต์ หรือหรือการการย่อยสลายของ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 วัตถุถูกไหมฮะค่าความเอ่อคุณดูที่ความเก่าแต่ทำไมพอพระหลวงปู่บุญเนี่ยพอมันพอมันเก่ามาเรื่อยๆเนี่ย ถูกไหมฮะถ้ามรณะปีเจ็ดหกปีนี้หกสี่อีกสิบปีครบร้อยปี ถูกไหม อีกสิบปีครบร้อยปีผมถามว่าถ้าเกิดคุณไปยึดค่าตรงนั้นนะแล้วถามว่าพระไปร้อยปีปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าพระท่านสร้างยุคพศพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้าจริง มันร้อยสามสิบปีไปละ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอร้อยสามสิบปีแต่คุณมาเจอเนื้อเนี้ยเนื้อว่านอย่างเงี้ยที่เล่นกันสากลอย่างเงี้ย คุณบอกอย่างเงี้ยแท้ แล้วถ้าเกิดคุณไปเจอเนื้ออย่างนี้เข้าอะ เนี่ยคุณบอกเก๊ผิดพิมพ์แสดงว่าถ้าเกิดว่าพระชุดเนี้ยพศเขาเหวี่ยงแหนึกออกไหมครับเขาเขาจะเป็นการระบุช่วงช่วงช่วงกว้างๆอะช่วงกว้างๆปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเจอเนื้อที่เก่ากว่าคือผิดเนื้อผิดพิมพ์ใช่ไหมคือเก๊ไปเลยใช่ไหม ถูกไหม แล้วถามว่าพอคุณไปเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะมีช่องโหว่เนี่ยของการที่ว่าคุณเอาเนื้อมาเล่นเอาพิมพ์มาเล่น เอาตำหนิในพิมพ์มาเล่น มันก็จะเกิดชมรมอะไรไม่รู้จิปาถะเนี่ยที่ทุกวันนี้มาหลอกให้คนไป ไปประกวดกันองค์ละเจ็ดร้อยองค์ละห้าร้อย แล้วก็ออกใบรับรองอะไรก็ไม่รู้พอขายปุ๊บก็เงียบพอหมดประกวดกันปุ๊บพอไปถามว่าพระองค์นั้นแท้ไหมองค์นี้แท้ไหมก็เงียบ เนี่ยเขาก็ไปเอาพระเก๊ตามท่าพระจันทร์เนี่ยหรือพระเก๊อะไรที่พวกคุณชอบพูดกันนั่นแหละ นะจะเก๊ดีเก๊อะไรเก๊กระจอกเก๊กูแตกอะไรของพวกเขาเอามาขายกัน เนี่ยแล้วพอพวกคุณไม่เล่นไม่เล่นความเก่าอ่ะแล้วคุณไม่เล่นวิธีการสร้างของแม่พิมพ์เนี่ย คุณจะเล่นยังไงกันผมถามหน่อย วิธีการสร้างของแม่พิมพ์ก็คือมันไม่ใช่การถอดซิลิโคนออกมาหรือไม่ใช่การถอดอะไรกระบวนการอะไรกันแล้วแต่คือการทำวิธีแบบโบราณเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่วิธี เมื่อกี้วันก่อนที่ผมพูดอ่ะ ถูกไหมฮะอ่ะคราวนี้ผมไม่ขอพูดต่อนะผมมาให้ดูพระชุดนี้ พระสากลพี่ๆเพื่อนๆเคยเห็นละชินตาแล้วใช่ไหม อ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยดูคลิปผมนะก็ลองไปดูย้อนหลังเอาพูดมาเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำทำลงกล้องพันเอ็กให้ดูด้วยนะครับแล้วผมจะเทียบเนื้อที่ว่าคุณเล่นกันนะเนื้อว่านนะสากลแต่เนื้อดินนะผมไม่มีผมมีผมก็ไม่ออกมา ผมมีอยู่แค่พระบางองค์ที่เป็นของของที่บ้านผมผมไม่ผมไม่ได้ออกมานะครับเพราะว่าพิมพ์เขาไม่เหมือนสากลเอางี้ดีกว่าแต่ผมใช้เนื้อเทียบเคียงได้เพราะเป็นเนื้อดินของนครชัยศรี อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชมองค์นี้กันก่อนเลยเดี๋ยวผมขอเคลียร์หน้าพระก่อนนะ เอ้ยเหนื่อยเหนื่อยกับการที่ ต้องมาทำอะไรพวกนี้ แล้วก็ให้คนอื่นมาโน่นนี่นั่นกับผมอ่ะ เรามาลองชมแม่พิมพ์นะ ผมจะบอกอยู่เสมอว่าแม่พิมพ์พระเนี่ย เขามีกันอยู่แค่เนี้ย นี่คือแม่พิมพ์ชัดไหมเอ่ยน่าจะชัดนะเพราะเวลาปล่อยคลิปไปภาพมันก็ชัดอยู่อะแต่เวลากล้องผมมันมันดูไม่ค่อยชัดอ่ะโอเค แม่พิมพ์เขาเนี่ยแม่พิมพ์อ่ะเขาจะสร้างมาจากดินเผาหรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะจะมีอยู่แค่เนี้ย อ่ะพอมันปิ้นจากขอบแม่พิมพ์ออกมาถูกไหมฮะ ปิ้นออกขอบแม่พิมพ์มาปุ๊บเนี่ยขอบหนาของแม่พิมพ์มาอยู่ด้านหลังนี้ ส่วนที่เกินจากขอบแม่พิมพ์มาเนี่ยเขาไม่ได้ตัดออกนึกออกไหมฮะฉะนั้นมันก็จะมีบางองค์ก็จะมีขอบปีกที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นหลังเบี้ยใช่ไหมคือไม่ได้ปาดอะไรพวกเนี้ยเนี่ย แต่องค์นี้ปาดมาเห็นไหมเป็นการกด อ่ะโอเคนะ เนี่ยขอบแม่พิมพ์จะมีแค่นี้แล้วถึงเวลาเนี่ยเขาจะมีการดันสกิด ดันออกจากแม่พิมพ์ก็อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนนะเขาจะดันยังไงก็ได้มันอยู่ที่ว่าเนื้อเนี่ยตรงตูดมันปิ้นขนาดไหนปิ้นมากปิ้นน้อยปิ้นยากก็เอาออกได้มันหลายวิธี ฉะนั้นสิ่งที่เราจะดูเนี่ยเราก็ดูแค่วิธีการ การผลิตว่าทำจากแม่พิมพ์แบบไหนอะไรยังไงคราวนี้ส่วนส่วนอื่นเนี่ยเราก็มาเป็นส่วนควบเป็นการดูอีกทีหนึ่ง อ่ะผมไม่ลองชมเนื้อพระนะ ภาพชัดไหมเอ่ย เนี่ย เนี่ยคุณดูดิคุณดูความลานดิความเป็นธรรมชาติของเขาคุณดูเองนะผมจะไม่บอกว่ายุคนี้เป็นยุคไหนอะไรยังไงนะผมไม่ขอพูดถึง ผมไม่ขอพูดถึงนะ ผมไม่ขอพูดถึง คุณลองดูนะไอ้อย่าเพิ่งผมลืมไปก่อนอื่นนะผมให้คุณดูองค์นี้ก่อน เนื้อสากล พระองค์นี้นะครับเป็นพระของเพื่อนผมเองบ้านเขาอยู่ตรง ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามวัดกลางบางแก้ว นะครับฝั่งตรงข้ามวัดกลางบางแก้วคือฝั่งข้ามแม่น้ำกันนะ เป็นพระสมัยรุ่นรุ่นรุ่นยายเขา นานละ องค์เนี้ยทันเป็นพระเป็นพระทำบุญนะครับไปทำบุญที่วัดมา ทันทันยุคหลวงปู่ ทันยุคหลวงปู่พระชุดเนี้ยไม่ใช่องค์นี้นะครับพระของคุณลุงที่ผมได้มาเนี่ยชุดที่ผมกำลังจะทำคลิปวันนี้นะ คุณลุงอ่ะถ้าเกิดใครตามดูคลิปเก่าผมอ่ะเขาก็จะบอกว่าพระชุดของคุณลุงเนี่ยเขาได้มาจากบ้านของที่เป็นลูกเออเป็นหลานหลวงปู่เพิ่ม นะครับซึ่งเขาไม่อยู่เขาไม่รู้อยู่อยู่หลังไหนมีคนพาเขาไป แล้วก็ให้เขารอแล้วก็เอาพระออกมาให้ ในสมัยนั้นนะเมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว นะครับสามสิบปีที่แล้วประมาณปีสี่ สี่ศูนย์หรือก่อนสี่สิบหรือบวกลบนิดหน่อยประมาณนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่สาระสำคัญเรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่าเรามาดูที่พระกันดีกว่า พอเราเห็นพิมพ์นั้นแล้วนะเรามาดูพิมพ์นี้ ดูอยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะลองชมที่ความเก่านะครับ ลองชมที่การความเก่าแล้วดูที่ว่าพิมพ์เนี่ยเขาคมชัดไหม มีการขยับเขยื้อนของแม่พิมพ์ไหมมีการถอดของซีของของซิลิโคนไหม มีการทำให้พระดูเก่าขึ้นไหม อ่า ลองมาหาจุดตำหนิกันนะ เนี่ยเห็นไหม ส่วนรอยจานเนี่ยผมเห็นนะหลายคนก็ชอบพูดว่าเนี่ยรอยจานต้องอย่างนี้รอยจานต้องอย่างนั้นผมเห็นพระแต่ละคนเนี่ยรอยจานไม่ค่อยเหมือนกันหรอก นะเป็นพระรอยจาน ไม่ค่อยเหมือนกันอะแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยจานต้องอย่างนี้นะเป็นจานครูเลยนะเอาไปดูพระหลวงปู่บุญผมเห็นพอมีจานอีกอันนึงออกมาซึ่งเป็นจานตัวเดียวกันอย่างสมมติจานตัวนะ อ่ะเรื่องจานเนี่ยผมผมเรียกจานไม่ค่อยถูกผมไม่เหมือนคุณโอ๊ตบางแพนะเขาจะแม่นเรื่องอักขระภาษาบาลีนะ พอจานไม่เหมือนกันคุณบอกเอ้าเนี่ยคุณก็ดูเนื้อสิเนี่ยแล้วจานนั้นเนี่ยพอเนื้อมันได้ เขาก็บอกว่าเนี่ยให้ดูจานอันนี้เป็นจานครูถูกไหมแต่พอจานไม่เหมือนกันแล้วคุณไม่คิดกันบ้างล่ะว่าคนจานทำไมมันคนละคนกัน ถูกไหมเออเพราะมันมีคนช่วยสร้างช่วยสร้างแล้วเนี่ยปุ๊บมันจะกดพิมพ์แตกต่างกันได้บ้างหรือมันมีการสร้างต่อเนื่องอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แปลกเลย ถูกไหมครับอ่ะ เรามาลองดูหลัง เนี่ยจานเก่าจานใหม่ ใครว่าผมพักเก๊ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าผมทำลงกล้องพันเอกให้ดู อ่ะเรามาลองชมเนื้ออีกเนื้อหนึ่ง อ่ะลืมบอกไปเนื้อเนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อว่านนะ เนื้อว่านเพราะเนื้อดินอ่ะเขาจะมีความลานแบบ แบบโอ่งอ่ะแบบกระเบื้องอ่ะแต่เนื้อพวกนี้ไม่มี ก็เลยจะเลยจะตีเป็นเนื้อว่านส่วนส่วนเนื้อเนี้ยผมมองว่าเป็นเนื้อผงพุทธคุณ อ่ะคุณดูความลานความเก่าของเขาเดียบเป็นธรรมชาติไหมความคมของแม่พิมพ์คมไหม พิมพ์พนมมือ เกตเหมือนพิมพ์ซุ้มโค้งซุ้มวอลซุ้มแหลมเขาไหม ดูขอบข้างแม่พิมพ์ เห็นไหม ขอบข้างแม่พิมพ์ เห็นไหม เนี่ย เป็นรอยการเอาออกจากแม่พิมพ์เห็นไหมการสะกิดออกการเขี่ยออกจากแม่พิมพ์ดู ร่องรอย คุณไปดูร่องรอยเหอะมันมีร่องรอยตำหนิเดียวกันหมดอ่ะคุณดูเนี่ย ถ้ามันบอกว่านี้เป็นจานครูอ่ะ คือคุณไปดูจากพระเนี่ยบางทีมันมาจากหลายบางทีคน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 จานอาจจะไม่ใช่หลวงปู่บุญก็ได้ พอคุณไปดูจากพิพิธภัณฑ์เนี่ยที่เขาเหลืออยู่ตำราเป็นใบลานของหลวงปู่บุญเนี่ยพอไม่ใช่จานตัวเดียวกันคุณก็ไปบอกว่าเนี่ยเนี่ยพระเขาได้อย่างเงี้ยคุณก็จะเอารอยจานอย่างเนี้ยมาเป็นสรณะในการในการพิจารณาพระ มันก็เหนื่อยอ่ะ เห็นปะทุกวันนี้คนหนึ่งดูพระกันก็ยังดูพระกันไม่ค่อยเป็น ผมจะชมเนื้อผงพุทธคุณก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวองค์นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยให้ดูรัศมี อ่ะ องค์นี้เหมือนไหมเนี่ย อ่ะองค์นี้ขัดสมาธินะดูนะ เห็นไหม เห็นไหมขายังกับวัดพับเหมือนไหมเหมือนวัดพับไหมอ่ะ เนี่ยแล้วคุณดูความคมดิ ความนูนของแม่พิมพ์ ผมคือผมซูมเยอะเกินด้วยเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอทางเอาหน่อยดิ โอเค คุณลองดูนะ ความคมของแม่พิมพ์คุณดูมิติความหนาความนูน ถ้าคุณถ้าเกิดว่าเป็นพระถอดซิลิโคนมาความคมเขาเนี่ยมันจะไม่คมชัดอย่างนี้ ต่อให้คุณมาแต่งแม่พิมพ์ใหม่อะ แม่พิมพ์เขาก็จะไม่คมชัดแบบนี้นึกออกไหมฮะ เพราะเป็นการแต่งในซิลิโคน นึกออกไหม อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาให้ดูนี่ การวางขา เป็นแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นพิมพ์นี้เป็นพิมพ์พนมมือ องค์นี้ผมก็มองว่าเป็นเนื้อผงพุทธคุณ ดูรอยจาน อ่ะ เห็นไหมถ้ารอยจานตรงนี้นะไปอยู่ในพิมพ์สากลเนื้อสากลเขาจะบอกหูเนี่ยจานนี้จานครูนะดูได้เลย อ่ะแล้วคุณก็ดูรอยจานจานเก่าไหม อ่ะคุณดูดิความลานของเนื้อเขาอะ เนี่ย ผมก็จะขอพระของคุณอาไว้นะ ผมบอกเขาแล้วผมจะขอเช่าต่อเขา บอกไว้แล้ววันนี้คุยกันแล้วนะครับแล้วก็ผมจะบางองค์เนี่ยผมสั่งน้ำยามาแล้วน้ำยาล้างพลาสติกผมจะเอามาทำความสะอาด นะครับเอามาทำความสะอาดคราบไข่ให้ถ่ายรูปชัดๆเพราะมันถ่ายรูปแล้วมันถ่ายรูปส่งมาให้พี่พี่พัดเขาทำคลิปแล้วมันทำไม่ขึ้นน่ะเอ้ยไม่ทำส่งรูปไปแล้วรูปมันถ่ายแล้วมันมันไม่ชัดอะครับ อ่ะเรามาดูนี่นะไม่ชัดแฮะ อันนี้เป็นพิมพ์รัศมีนะ เนื้อผงพุทธคุณเหมือนกัน ผมมองว่าเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะส่วนพี่ๆท่านใดที่มีความรู้เนื้อในเนื้อเรื่องเนื้อมากกว่าผมเนี่ยถ้าเกิดผมพูดผิดไปผมกราบขออภัยนะครับ ดูการติดความความคมของเส้นรัศมีเขาว่าถ้าเป็นการถอดพิมพ์เส้นมันต้องอ้วนขึ้นหรือไม่ก็เล็กลง แล้วดูดิความเป็นระเบียบของเส้นรัศมี คุณดูฐานดิเห็นไหมเหมือนไหม เหมือนของที่เขาเล่นกันไหมดูอก ดูเส้นสังกติที่พาดผ่านอกดูฐาน อ่ะเนี่ยคุณดูหลังนะ เห็นไหมดูความเก่าของนะเห็นไหม ฝ้าที่ขึ้นดูรอยจาน เห็นไหมจานเปียกเป็นธรรมชาติคือพี่ๆเพื่อนๆต้องเข้าใจนะการจานเนี่ยถ้าที่เกิดว่าเป็นความรู้ของผมนะเวลาเขาจานกันเนี่ยคนที่เรียนบาลีมาเขาจะจานมาแบบคือเหมือนจานแบบแล้วแบบว่าไม่เคอะเขินนะจานไปเลยทีเดียว เนี่ยดูความเนี่ยดูความความเข้มงวดในการจานเห็นไหมการลงการลงอักขระในการจานเนี่ยลงลงลงวัสดุในการจานอะ ลงเหล็กจานหรือลงอะไรจานก็แล้วแต่เห็นไหม เขาจะมีความ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นความเคยชินอะเนี่ยแล้วคุณดูความคมของพิมพ์ดิ เนี่ยคุณดูดิเนี่ยดูอกดิ เนี่ย เนี่ยอ่ะ ต่อไปผมจะให้ดูนะ ให้ดูนี้ก่อน นี่ รัศมีผมมีอยู่สามองค์นะ เนี่ย ผมมีอยู่สามองค์ แต่คุณดูองค์ขวามือสุดเห็นไหม เล็กกว่าเขาเพื่อนเลย อ่ะแต่องค์เนี้ย เล็กกว่านะ เล็กกว่านะแต่ที่เขาเล่นกันสากลนะจะออกออกออกลักษณะนี้ สององค์นี้ถูกไหมถูกไหม องค์นี้จะเล็กกว่าสากล แต่ผมถามผมบอกเลยนะผมส่ององค์นี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะส่องด้วยกล้องขยายสูงให้ดูอีกทีในอีกคลิปหนึ่งนะเนื้อเนี่ยนะ อันนี้เป็นผงยาจุ่มลัก ลักเนี่ยนะเขาบอกว่าลักยิ่งเก่าเนื้อมันต้องแดงถูกไหมเพราะจริงๆเนื้อเขาจะดำมาตั้งแต่ต้น องค์เนี้ยลักเหมือนเบี้ยหลวงปู่เพิ่มเลย แต่ผมถามว่ามีเนื้อพระเนี่ยที่ลักที่ติดอยู่ที่ผิวพระเนี่ยเขามีความเหี่ยวย่นเป็นธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติของผิวพรรณพระเนี่ยแล้วผมถามว่าย่นขนาดเนี้ย มันจะ ผมถึงบอกว่าพระบางอย่างอ่ะบางทีมันเป็นยุคยุคที่มันสร้างต่อมาเรื่อยๆพอมันค่าเฉลี่ยของเขาบวกลบสิบปีเนี่ย หลวงปู่บุญมรณะเจ็ดแปดและมีรักษาการปีหนึ่งถูกไหมครับแล้วปีสองสี่แปดศูนย์หลวงปู่เพิ่มมา มารับช่วงต่อเนี่ยคาบเกี่ยวเนี่ยพอแปดศูนย์มันเป็นแปดห้าหรือมันเป็นเจ็ดกว่าหลวงก่อนตอนช่วงหลวงปู่บุญมันได้หมด ได้หมดฉะนั้นถ้าเกิดเราไปเล่นเนี่ยเราไปคิดตีว่าค่ามันเป็นหลวงปู่บุญผมถามหน่อยเถอะ พี่เช่าพระหลวงปู่บุญเนี่ยสี่หมื่นพี่บอกเนี่ยโหผมศรัทธาหลวงปู่บุญมากผมเช่าสี่หมื่นผมถามว่าพี่เช่าสี่หมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งหรือพี่พัดหรือพี่ไปดูพระเองพี่ดูเป็นเนี่ยพี่เช่าที่ถูกกว่านั้นเนี่ยผมถามว่ามันทำให้พุทธคุณของหลวงปู่เสื่อมไปไหม เฮ้ยพระห้าร้อยเว้ยสมมตินะสมมติว่าผมเป็นหลวงปู่สมมตินะตัวผมเองเป็นหลวงปู่หลวงปู่หนึ่งนะที่ทำพระขึ้นมานะ ผมไปเจอพระของผมนะสมมติผมเป็นสมมติผมเป็นเกจินะสมมตินะครับไม่ได้ก้าวล่วงนะ ผมไปเจอพระที่มีลูกศิษย์แขวนอยู่เฮ้ยองค์นี้เองเช่ามาเท่าไหร่วะ ไหนบอกค่าดิเช่ามาห้าร้อยครับหลวงครับอาจารย์ห้าร้อยเออเอองั้นเดี๋ยวข้าช่วยเองในราคาแค่ห้าร้อยนะไม่มีหรอก คุณจะช่างหมื่นคุณจะเช่าหมื่นเช่าแสนเนี่ยนะถ้าเกิดคุณทำดีเนี่ยนะคุณทำดีคุณไม่ไป ไปด่าพ่อล่อแม่ใครคุณพูดจาให้มันสุภาพคุณทำงานให้มันซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยนะ ถามตรงๆเหอะพระห้าร้อยพันหนึ่งหรือหมื่นหรือแสนเนี่ยพุทธคุณเท่ากันเนี่ย แต่สากลมันไปแยกเพื่อให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ เออ คุณทำอย่างเงี้ยนะผมว่าบาปกรรมอะไรตกหลวงปู่มากกว่า เออ อ่ะเราคราวนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมองค์นี้จะเล็กกว่า ผมได้ชมเนื้อผงพุทธคุณอีกรอบ แล้วคุณดูนะเดี๋ยวนี้ เห็นไหม องค์นี้หลังหลังจะอุ้มกว่า ชัดไหมเอ่ย พอดีมันมีพระซ้อนหลังอะเนาะ เขาก็จะไปโฟกัสข้างหลังมากกว่า อ่ะผมให้ดูนี้ก่อน เห็นไหมเห็นความหนาความบางเขาไหมเนี่ยแม่พิมพ์เข้ามาจากตัวเดียวกันเห็นไหม เห็นไหม พอคุณเห็นในเนื้อผงพุทธคุณแล้วนะคุณมาดูตรงนี้นะ เนี่ย ก็ที่เขามีบอกนะครับวัดพระหลวงปู่บุญเนี่ยนะบางทีท่านสร้างเนื้อออกดำเนี่ยท่านไปแจกวัดอื่นก็มีเนื้อผงยาเนี่ย ถูกไหมเนี่ยแล้วคุณดูพิมพ์ดิ คุณดูเส้นขาดิเห็นไหม เนี่ยคุณดูความคมของรัศมีดิ คุณดูฝ้าความคุณดูฝ้าความเก่าที่ขึ้นดิเห็นไหม มันเป็นความเก่าที่เป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่ได้แต่งให้มันให้มันเก่าอ่ะเห็นไหม แล้วพอเนื้อในเห็นไหมพอเนื้อในที่เขาจานมาปุ๊บเนี่ยพอมันโดนการสัมผัสโดนอะไรไหม ข้างในเขาจะออกสีเนี้ยเหมือนพระทั่วไปของหลวงปู่ที่ที่เขาทำออกมาเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยพอเนื้อในเขาจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆข้างนอกเนี่ยพอมาโดนอากาศมันก็จะออกสีดำๆก็ไม่ต่างอะไรกับเม็ดยาหลวงปู่เพิ่มลองดูเม็ดยาหลวงปู่เพิ่มเห็นไหม ชัดไหมเอ่ย เนี่ยเม็ดยาหลวงปู่เพิ่มเม็ดเนี่ย เม็ดมันเล็กครับพอโฟกัสเจาะไม่ได้เห็นไหมข้างนอกจะดำ พอโดนอากาศพอข้างในเนี่ยเห็นไหมเจาะสีน้ำตาลเทาๆเห็นไหมน้ำตาลอ่อนๆเทาอ่อนๆเห็นไหม เหมือนกันไหม โฟกัสไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่าพระเขาเล็กเห็นไหม พอพระเขากระท้อเนี่ยเนื้อเขาก็จะสีเดียวกันในเนี้ย เห็นไหมแต่พระต่างปีสีเขาวันหน้าเขาเปลี่ยนจากกันได้ ต่อไปองค์นี้นะครับผมจะให้ดู เนี่ยองค์เนี้ย เนื้อผงยาจุ่มรักถามว่าทำไมผมถึงดูเนื้อผงยาจุ่มรักอ่ะเรามาชมองค์พระไปก่อน เห็นไหม ดูดิ ผมโฟกัสติดหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ ครับถ้าคลิปนี้มันไม่ดียังไงมีปัญหายังไงอ่ะก็ติติงมาได้นะครับ อ่ะคุณดูเส้นรัศมี อ่ะคุณดูความหนาของแม่พิมพ์ ทำเก๊มันทำไมไม่ทำให้เหมือนกับที่เขาทำกันนะเนี่ยคุณเอียงผมเอียงให้ดูเนี่ยคุณเห็นความย่นของผิวไหม ที่องค์เนี้ยนะครับ ผมตีเป็นเนื้อผงยาคุณเห็นไหมเนื้อผงยาเขาลอยออกมาข้างนอก เห็นไหม พอคุณทาลักไปนะผงยาเนี่ยเขาแห้งยากเป็นสิบปีกว่าจะแห้ง ผมถามว่าพอเวลาทาผงผงยาเนี่ยเป็นสิบปีเนี่ยจังหวะที่เขาทำจังหวะที่ทาลักไปเนี่ยผงยายังไม่แห้ง แล้วการที่เนื้อผงยาเนี่ยความความชื้นเนี่ยเขาซึมออกมาข้างนอกลักได้เนี่ยแล้วแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาแห้งเหี่ยวแล้วก็แห้งไปพร้อมกับลักเนี่ยเขาใช้เวลากี่ปี เนี่ยแล้วจนมันเนี่ยมันมีฟองอากาศอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วหดแห้งไปอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติขนาดเนี้ยเนี่ย คุณเห็นฟองอากาศไหมเนี่ย พี่เพื่อนๆต้องเข้าใจนะ ถ้าพระเนี่ยเขาเล่นกระบวนการอบอะ ภาพผิวหิ้งเนี่ยเขาจะค่อยๆหดค่อยๆหดถูกไหมครับแล้วจะมีความกร่อนคือพระก็จะหดไปตามอากาศที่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 ไหลผ่านภายในบ้านของเราหรือ หรือบ้านของเราอาจจะปิดมิดชิดหรือบ้านที่ไม่ปิดมิดชิดถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพระที่เขาเล่นกระบวนการอบอะ ผ่านผ่านความร้อนหรือไปตากแดดเนี่ยเขาจะเขาเขาจะเขาจะระเหยขึ้นมาพร้อมๆกันหมดเนื้อเขาจะฟูขึ้นมาไม่เสมอกันนะแต่เนื้อเขาจะฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอฟูปุ๊บเนี่ยเนื้อเขาจะยุ่ยภายนอกเนื้อออกไหมฮะ เพราะว่ามันเกิดจากการเร่งกระบวนการความร้อนในการตากแดดหรือคุณจะไปอะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ที่คุณจะจินตนาการเอานะ พอถึงเวลาเนี่ยพอเขาสุกพร้อมกันปุ๊บเนี่ยเขาฟูปุ๊บเนี่ยพอเวลาเขาหดไปปุ๊บเนี่ยเนื้อเขาอ่ะมันจะฟู ยังไงมันก็จะยังฟูถ้าเราเข้าใจวิธีการดูเนี่ยมันก็ไม่ยาก แต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆยังไปยึดติดพิมพ์ยึดติดอะไรเนี่ยผมถามเลยเหอะ ขนาดใบสมาคมมันก็ยังออกเหวี่ยงขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยไปเจอพระเนี่ย ที่เนื้อเขาเก่ากว่าเนี่ยที่คุณเล่นกันอยู่เนี่ย แล้วคุณไม่รับเนี่ย ผมถามหน่อย หลวงปู่สร้างแค่ครั้งเดียวเหรอกะละมังเดียวปีเดียวจบว่างั้น ตลก เฮ้ยเหนื่อยโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมลงลงกล้องให้ดูนะครับโอเคไม่อยากให้คลิปนึงมันยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตัดเอาสวัสดีครับ